อีกธงเดียวกูจะได้ออกจากเกมนี้แล้ว ข้างหลังกูเหรอ กูไม่หันไปได้ไหม ยิงยิงยิงไม่ออกอีกแล้ว เดินเดิน อะไรวะ มึงโกงปะเนี่ย มึงใช้ปืนสู้กับกูดิ มึงใช้ปืน ต้อนรับเข้าสู่ช่อง BosChoo สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนครับ และเราก็เดินทางมาจนถึงเกมสุดท้ายแล้วนะครับ ซึ่งเกมสุดท้ายของเราเนี่ยมีชื่อว่า No Player Online ครับ เกมเนี้ยมันก็เหมือนกับว่าเราได้เข้าไปเล่นเกมออนไลน์เกมหนึ่งแต่ว่าไม่มี player คนไหนออนไลน์อยู่นะครับ ก็คือมีเราคนเดียวที่อยู่ในเกมนะครับ อ่ะ จะสังเกตว่านะครับ มันจะมีหลายๆเซิร์ฟเลยนะครับ ก็จะมี ซี ที เอฟ Official Server อันนี้น่าจะเป็น Official Server อันนี้เป็นเซิร์ฟ Clan เซิร์ฟ Mod เหรอ เซิร์ฟ ยู เอส Base ซี ที เอฟ Server อันนี้เขาตั้งชื่อเซิร์ฟไว้นะครับ แล้วก็จะมี status ว่าไหนออนไลน์ออฟไลน์อยู่ เราต้องเข้าไปเล่นเซิร์ฟออนไลน์นะครับ อ่า งั้นเดี๋ยวเราจะไปเล่นเซิร์ฟแรกเลยด้วยกันนะครับ เผื่อจะมีคนมาเล่นกับเราด้วย เป็นไงล่ะ ซี ที เอฟ Official Server หนึ่ง นะครับ มีคนเล่นอยู่ ศูนย์ คน อ่า เต็ม สิบหก แล้วก็ status ออนไลน์ โหมดก็คือ Capture the Flag นะครับ หรือว่าขโมยธง กด Enter ไปเลย Join Server เลยครับ <laughs> Let's go จ้า Looking for player อันนี้เหมือนกำลังจะเป็นแบบ matchmaking อ่ะ แบบรอคนอยู่ โอ้ยยิงปืนได้ด้วย สกอร์ ศูนย์สาม เล่นได้แล้วเหรอ ก็คือ looking for player ก็น่าจะเป็นแบบตอนนี้ยังไม่มีคนเล่นนะครับ โดดลงไปตายปะวะ โดดลงไปไม่ได้ ไม่มีเป้าด้วย เกมอะไรวะเนี่ย ยังไม่มีคนเข้ามาวะ มันจะมีคนเข้ามาได้ไง นี่เป็นเกมออฟไลน์ <laughs> คุณโหลดมา หรือมีวะ สกอร์ศูนย์สามอ๋อ วิ่งเร็วได้ อีหอยหลอด กูเดินช้าตั้งนาน เอาธงมา เปิฟ you have the flag อุ้ยมืดแล้ว เกมมีมืดด้วยเหรอวะ ใครอะเห็นเงาอะไม่มี player นะครับ ได้หนึ่งคะแนนแล้ว ลืมใส่หูฟังว่ะ โอเคเอาหูฟังมาใส่เรียบร้อยนะครับ ไปต่อได้ เออหนึ่งแต้มแล้ว เล่นอยู่คนเดียว อ่ะเราก็จะเก็บให้ครบ สามคะแนนแล้วกัน โอ้ยไฟอะไรแดงๆ เกมสุดท้ายแล้วขอแบบน่ากลัวน่ากลัวหน่อยได้ปะ มันก็แดงเกินไปหน้า เกม เกมยิงปืนนะ จะทำให้มันหลอนทำไม ธงที่สองครับ Has joined the game ใครวะเนี่ย มีคน join the game นะครับ มีคนเข้ามาในเกมแล้ว มึงเป็นใครเหรอ ต้องเต็มยิงใช่ไหม เป้าอยู่ตรงไหนวะ เฮ้ย น่าจะได้แต้มแล้ว สองต่อสามนะครับเอ้ย หันซ้ายหันขวาไม่ได้ คนเหรอ เอาปืนปืนยิงไม่ออกด้วย เอายิงไม่ได้ เออ reload กระสุนเลยครับกระสุนหมดเหรอตะกี้ <laughs> ทำไมปืนยิงไม่ออก ไอ้นั่นคือใคร ดูได้ไหมว่ามีใครออนไลน์อยู่ไม่มีดูไม่ได้ แต่มันไม่ขึ้นว่า looking for player แล้วอะแสดงว่ามันมีคนนะดิ เชื่อเห็นเงาวะ ทำไมเกมยิงปืนถึงเปิดเพลงแบบนี้อ่ะ เทสปืนก่อนครับ ก็ยิงออกดีวะ แต่ทำไมกูยิงแล้วบอกว่ามันมีสีแดงออกมาวะ เฮ้ยโทนสุดท้าย เฮ้ยทำไมอันนี้ไปได้ด้วยอ่ะออกไปไม่ได้หรอ ใช่หรือเปล่ากูยิงก่อนเลยแล้วกัน <laughs> กูไม่รู้หรอกก็มีอะไรบ้างกูจะยิง อ๋อนี่ยิงแม่งเลย เออพังซะหอย มันพังด้วยตัวของมันเองหรือว่าพังด้วยพลังงานบางอย่างหรือว่าพังโดยฝีมือกู ไปต่อครับ BosChoo อีกธงเดียวกูจะได้ออกจากเกมนี้แล้ว ข้างหลังกูเหรอ กูไม่หันไปได้ไหม ยิงยิงยิงไม่ออกอีกแล้ว เดินเดิน อะไรวะ มึงโกงปะเนี่ย มึงใช้ปืนสู้กับกูดิ มึงใช้ปืนสู้กับกู จอห์นเดฟ จอยเข้ามาเป็นเหมือนเป็นเหมือนเป็นคนดูนะครับ หยุดที่นายกำลังทำนะ อย่าเดินอีกต่อไป ทำไมมึงเข้าเกมนี้ได้ มึงได้ยินกูไหม If you can read press Y to chat and say something กด Y กด Y กด Y ไม่ได้ เอ้า เดี๋ยวก่อนนะ ไม่เป็นไร อ๋อ ฉันไม่คิดว่านายจะพิมพ์คุยกันกับฉันได้ในเซิร์ฟเวอร์นี้ แค่ยิงสองทีถ้านายรู้ ถ้านายอ่านออก กระสุนหมดเฮ้ยในกู reload ก่อนนะ เออ เอาอย่ายิงสองทีแล้ว คุยกับกูสิ เอายิงทีนึง เอายิงสองทีเอาใหม่นะ โอเค so you can read this โอ้โหเกม developer มาเอง <laughs> เออ อ่านออกครับ ขออธิบายหน่อยนะ ถ้ามึงส่งธงอันสุดท้าย the server will shut down มันจะ shut down ลงไป ฉันไม่สามารถปล่อยให้มันเป็นอย่างนั้นได้ ฉันกำลัง work สำหรับโปรเจกต์นี้อยู่ มากกว่า สิบเอ็ด ปีแล้ว This may look like a simple F P S game มันอาจจะเป็นดูเกมยิงปืนง่ายๆ But look at the power to raise the dead มันสามารถทำให้คนตายได้เลยนะ At least what if supposed to do is still work. เมียของเขาเหมือนติดอยู่ในนี้นะครับ ถ้าเราส่งธงเธอจะเป็นอิสระ อ๋อ หยุด มันบอกให้เราหยุด ไม่ ไม่ กูยังไม่ได้ไปส่งเลย <laughs> อย่าส่งธงนั้น Stop what you're doing อย่าทำ เหมือนเขาใช้ เหมือนเขาใช้ go back to the center of the map โอเค no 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 โอเค กูไป center of the map ไงเย็นๆนะ เหมือนเขาบอกว่าเอ่อเขาให้ แฟนเขาอะครับ เหมือนเป็นวิญญาณที่เกรี้ยวกราดหรือเปล่าก็ไม่รู้ แล้วก็ให้ฟังดนตรีที่เขาเอามาเปิดให้ <laughs> ที่กูยิงทิ้งไปอะ <laughs> เออ แล้วก็ถ้าสมมติเราไปส่งธงอะแฟนเขาจะเป็นอิสระ ซึ่งเหมือนมันจะไม่ควรนะ แล้วยังไงอะ มันบอกให้เราไปที่ center of the map กูว่าตะกี้แหละคือ center of the map อย่างนี้ได้ไหม อุ้ย อุ้ย นึกว่าไปได้ รีโหลดก่อน กระสุนมีนะ ยิงไม่ได้ จบเลยนะ <laughs> ผมว่าเราอาจจะต้องส่งธงนะครับ เพราะว่ามันไม่สามารถทำอย่างอื่นได้เลย อ้าว กูไปกด escape ออก มันออกเลย ไอ้เวนเอาใหม่ เอ็ม เอส Boss ครั้งนี้เราจะลองเปลี่ยนเซิร์ฟไหม ไป นี่ mod free skin ซี ที เอฟ อ้าว เซิร์ฟอะไรวะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เซิร์ฟไหนก็ได้ ฉันเชื่อว่าอย่างนั้นนะ เราจะทำมันแบบรวดเร็วนะครับ ธงแรกจะไม่เกิดอะไรขึ้น ก็ดีเหมือนกันนะ เราจะได้อ่านข้อความนั้นทันอีกรอบหนึ่ง อ่านไม่ทันจริงๆ ใครกูยิงเลย มันขังแฟนมันไว้ในนี้ เราเข้ามาได้ยังไง อ่านชื่อคนนี้ไม่ออกอ่ะ U X J H I หึ ไม่กลัวหรอกนา เฮ้ย เดินไปใกล้ๆเลย ได้ไหม เออ อันสุดท้ายครับ แล้วมันจะจบลง แฟลกอันสุดท้าย ถือมาแล้วครับ แต่ครั้งนี้เราจะไม่ทำลาย เอ่อ เครื่องเล่นเสียงนะครับ หลังนาย ยิงไม่ได้อีกแล้ว ผีมักมาพร้อมกับอะไรที่มันเป็นปืน ปืนเสีย อุปกรณ์เสีย อย่า อย่า ทำไมมึงยังอยู่ที่นี่อีกแล้วอะ เฮ้ย มันต่อเนื่องเหรอ ทำไมมึงอยู่ในนี้ ปล่อยพวกฉันไปเถอะ อย่ามายุ่งกับพวกฉัน แล้วก็ เขาพูดถึงเราหรือพูดถึงเมียมันวะ สองต่อสามแล้วเนี่ย ส่งก็คือจบแล้วเนี่ย แล้วไงต่อ เดฟ ไม่ไม่จะพูดอะไรเลยเหรอ กดวายคุยก็ไม่ได้ กูอาจจะต้องส่งแล้วฮะอุ้ย แต่พอใกล้ตรงนู้นแล้วมัน จอขาวอะ ขาวก็ขาว ส่งแล้วนะ Kick from server reason connection to host lost โดนเตะจากเซิร์ฟครับ เนื่องจากว่า host ของเซิร์ฟเวอร์นี้มัน lose connection ไป น้องไงอะ confirm กดอะไรไม่ได้ จบแล้วเหรอ ขออีกที มันจะต้องมีตอนจบที่ดีกว่านี้นะครับ พอครั้งที่สองอ่าเหมือน developer มันไม่ได้พูดอะไรกับเราแล้ว อ้าว แล้วไม่มีเซิร์ฟให้เล่นแล้ว ก็คือ ปล่อยไว้งี้เลยเหรอ เฮ้ย หลอนว่ะ เจ๋งด้วย ก็คือ อี ซี ได้อย่างเดียว ถ้าอย่างนั้นก็คงต้องปล่อยให้จบแบบนี้นะครับสำหรับ No Player Online นะครับ และซีรีส์ Horror Game ของเราเนี่ย ผมจะขออนุญาตปิดไว้ตรงนี้ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามใน Facebook นะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะติดตามเพิ่มเติมหรือว่าหาเกมอะไรที่ไม่ได้อยู่ใน Facebook เนี่ยสามารถเข้าไปดูใน YouTube BosChoo ได้นะครับ เป็นชื่อเดียวกันเลยนะครับสำหรับ BosChoo ซีรีส์ Horror Game แล้วก็เกมนี้ครับ No Player Online ก็จะจบไว้ตรงนี้นะครับ ยังไงฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ